พี่น้องเอ้ยจักแม่นหยัง
โอ้ย
บ่มันมีข้าว
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขทุกคน
เออกินน้ำกันโลด สบายดีพี่น้องมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลูก
อาหารยอดฮิตตำบักหุ่งปิ้งปลา
กินดูค่ะก็ได้เอายังเนาะ
กิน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 
กินแล้วพักนั่น
เสีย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 คนค่ายเลย เสียช่วงที่โลกเสีย
กินปลานิ่พี่น้องตำบักหุ่ง
อยู่ตามเตา
โอ้โหกูเสียเลย
อากาศนี่ด้วยเนี่ย
โอ้ย พอยังไปไทยหน่อยจิพอ
โอ้ยยาว บอกว่าจะสิจะสิ
สู้อย่าสีดยุบขึ้นหัวสู้สีดหายังเดียวนี่
แต่ลูกเบี้ยจะมีอย่างเบี้ยลูกสอง
กินน้ำไปที่กัน เก็บขวด หันขาเขาโอลตีลังกาใส่
กินตามกับผมเนี่ย
โอ้
เงินไปหันหนามันเบี้ย
แล้วนางมักลายกินเดียวกิน
โอ้ยจีหมด
บ่อยๆเนาะ
ยังเลยสองสามสิบเนาะ
ไม่ขอกินไม่ได้
มันแกงเล็กกับเบี้ย
โอ้ยโกยทีนี้ โอ้ยมันคือของ
มันหัวแซ่บแล้ว
โอ้ยนี่มันกระเสบ
แต่ว่าน้
ตุ่มแล้วก็หลอกเอา
เฮ้ยแกงเค็ม
มันคิ้ว มันแกงคือ
เอ้ยแกงกับ ไปหาไม่กี่เด็กมากับผมมี
พักคุณจะกินไหม
จ้าเรื่องเบี้ย
พักนี้
ทางที่เรากันกูได้เห็นเป็น
เราเห็นเป็น
ผมบางที
หมูเป็น เอามาเดี๋ยวให้ทอดติ้งแกง
ไม่ค่อยยังค่ะ
ำไม่เท่าเท่าไหร่เป็น
ต้มหินน่ะขึ้นน้ำมัน
หามึงเห็นเป็นมึงเอ๊ะ นอถูก มันจอกหัวตกอยู่นะ
ทางคุณชอบทำหนักนะครับ
มันจียากยากแกงผักเล็ก
เรากินแกง
ไปเห็นเป็นบนแกงเด้อ เบี้ยเป็นมันว่าเบี้ยแกง แกงหมูแซ่บมันก็โค้งกันลูก
ลูก
แกงเลยเห็นยังคือตำให้พ่อเขาใหม่
มึงตำพองไหนหมดว่าตำพองใหม่ที่มากิน
โอ้ย
ยิบ2-3 บาทหมดเลย
หัวเถอะ
ไปทำไม โน่
บ่มีอยากกินตอนนี้ละ
เจ็ด ตามบนหนุ่ม
เอาตัวนั้นมากินก่อนนะได้น้ำตาลมาพอมึง
เอามาเวียเรื่องตามใหม่
อืม
ก็คือตัวแล้วเฮ็ดลองคน
อืม นี่แหละหลังไปตามไว้
อืม กินแล้วเราก็ไปยามไปตำเลยแหล้ว
ไหน ซอสอะไร
มึงเอาเบิดหน่วยบ่
เจ็ดในกูเต็ม ปลาเอามากินเวีย
บ่เอาเบิด
เดี๋ยวเรื่องละกินปลา
เวีย ปลาเอามากินกินแล้วก็ไปตึกใหม่
กลางข้าวคอคนนะ
จะมีอะไรจ๊ะ
เพราะฉะนั้นนะ
มายุบบัด
แล้ว
อืม
เละ เดี๋ยวเรียกอะไร ปากเลย
ไม่เรียกหรอกนะ
ถ้ามันบ่ได้ผิดบ่
อืม เอา มาบ่ทิพย์ไปถองมาสิกินบ่เบิด
เบิด
กูสิหัวแล้วนะ
อืม หกหกกิน
ข้ามันบ่อยากยุบนี่ที่บ่าวมันเพชร
หมด
เอายับเข้ามา เราเอายับเข้ามา
ไปสิอุ้มแม่ก็เปิดไปเลย
ผักหนึ่งกับบริผักเนาะ
อืม
กรอบๆเลย
จะหน่อยกินบ่ได้เด้นี่
อืม
เอาเรื่องล่าสุดบาเวียจะอุ้มมาสองตัวเลยกระตุกละ
อืม พัน พันปลานี่เนี่ย
อืมคำผสมเลย น้ำยาเตรียมพร้อม
โอ้ จะดีเลย
พอดีคักเลยจริง กรอบขนาดเลย
ปลาคนใส่แฟชั่นนี่เนาะ กุ้ยเลยนะ พี่น้องกินขนมลาติ้งร้ายแล้วมันจึงดอกมันจึงรุด
เป็นหวัดหลักกินขนม
อืม มีแต่ลอยกินนั่นแหละ
<laughs> ดอกรุดเลย งัดเอาขึ้นมาเขียวดีฮะ งัดเอาก็เจ็บปะ
อยากกินมันขนมจากก็เป็นไข่
เออมึงบ่ต้องตำเอา ตำมาถั่วนั่น แม่มันจำ
บ้าบ่เวีย คุณเป็นไข่หน่อยคุณกินน้ำสติ้งเหมือนนะ
ติดนำกันเบิดนะพวกสามคน ขนาดบ่ได้นอนนำกันยังติด เริ่มต้นบ่
เว ลาไลฟ์สดเนี่ยหนักไอใส่กัน
เป็นหนากัน
เวลาอะไรสดนะอู้อู้กินน้ากัน
หมูอ้วนนอนเมื่อคืนน่ะก็เลยบ่ได้เอาน้ำมันรถ ลงมาเอา
อืม นั่นมาแต่คลองมะ
นอนเนี่ย เขาตีนแม่คือตู่ปีนี่แหละ
เดี๋ยวพากันได้ยังเนี่ย คือบ่เห็นแต่เก่าคือกองอันยังว่าใหญ่
เฮ้ยได้เต็มจุ
เบิดเลยเด้
บ่กินเมื่อไหร่
อืม
เต็มตูบน่ะ
อืม
เราได้กินอะไรเดียว กินน้ำท้องกล่อง
ขอสองมันเจ้า
เต็มตูบหมดอ่ะ
บอกกูอยากว่าเอาน้ำสติงมาไปกิน
บ้า
เขายังไปใส่ตูบสุดๆนะ
สองคือแล้วเขาไปเอา
มันมีนะหมูเอาไปกินของกูอยากนี่แหละ
ไปมันตายลูกไปไปบันโทนกู ขนม
โอ้ยไปบัดโพนยังยืนอยู่ในกลางเดินรถเลย
ละ
กูไม่ได้กิน
น้ำกินยังอะลูก
หนาวกล่องวงจรแน่มาติดไว้
ไอ้กูปั้นให้กูก็ถึงมันในกระซ้ำของเหรอ
มันหนังจะกำนู้เดินไปวางไว้
แล้วปลา
ปล่อยปล่อย
มันกินมาแล้ว
มากับแม่มือบึง ไปถือกับนู้หนีเนาะ
ไปถือผู้นั่งรักบ่
อืม
ทุกไปหรอกครับพี่ แซ่บพี่น้องให้กินข้าวหลายคน
โอ้ย
กูแม่ทั้งนั่งรถ
เนี่ยเอาหน้า
กูเห็นบ่เนี่ยยังอยู่ได้แม่นี่เอาอีกหอยน้ำยาง
เออเอาโลดแหล้วก็เริ่มได้ฮะนะ อยากได้ยังก็เอาโลด
เรียกกูที่นอนอีกถ้าเบิ้งกูเบิ้งคักนะ
ก็ไปน้ำมันรถ
อืม เบิดพี่น้องเกี่ยงตับ
แซ่บอะไรพี่น้อง
ครับ โดย
คอนทอดนี่เขาแบบสิบุเรื่องหัวป่า
อืม
งัวมันก็กินได้ชูเมื่อคืนนะพวกนี้กินถิ่มกินเสีย ปลาเค็งกับบุกินหอกกาบมัน
มันโน่ที่บอกกิน
ย่ายอยู่ริมเวียนกระโต
ไอ้ขามันโน่แล้วบอกกินโอเค เอามาเอามันที่มาใช้ที่จอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลากระเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
กินยังกับบ่เหลือ
ปลาในน้องน่ะไหม
อืม
ปลาเลี้ยงอ่ะ
<laughs> เออมันใหญ่นะบ่ทัน
บัด
อืม แต่เอา
กิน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  แซ่บแห้ง
เนาะไปแล้ว
อย่าพร้อมกันตายพร้อมกันเด้อบอกให้
เอ้า เอ้าไปแล้วจุ
ตายพร้อมกันเลยแหละ
กูมินตายเวีย
เออไปแล้ว
ไปเลย
ตายพร้อมกันกับมึงอ่ะ อืม ผมเวียไปแล้วผมไม่กินแล้วครับ
มันไปเมียนคือเก่าเด้อกูละสูสิกินมัน
อืม
มาพากันกิน
ตามเด้อไปว่าสิตามหมดตัวเด้อ
มาสภาพแต่อย่างนี้ได้เก็บผักตกล่างได้ตัวนี้ได้
มันอิงก่อนเราแต่งนี้นะขอซื้อหัวนะ
แล้วก็ ล่างให้ทิวมันตั้งมาถั่วไม่ให้พอมัน มันจะถือ โอ้ยคุณยายมาถือนมแบบทำอีกบ่คุณยายเนาะ
จือเด้อจอกไผจอกมันเด้อ
อยู่เด้อสู้เขียนชื่อไว้โลด
จอกไปจอกเล่า
จอกเฮาจอกยางสีขาวเด้อจอกเฮาเด้อ
มีข้าวไอ้หลังนี่แหละ
อ๋อกูจอแก้วก็มาก่อน
กินตลอดเลย
จอกไปจอกเล่าบ่
อันนั้นไม่มาหุงซุปกินมาเดี๋ยวนี้ บ่ได้มาใกล้บ้านเลย
ลามาไหม
เบิดแล้วมาหุงซุปเฮา โอ้ซุปโมละไข่ฮุบใส่พักนะ เอาไปแม่งกระโตกพอมึงเด้อพักเด้อคะแนนเดียวกันกระโตกเขาได้
มื้อนี้เขาราคาหนึ่งแล้วมื้อนี้
นั่นนั่นนั่นเอาจานนะมึงทิมย่อไปใช้เก็บเอาจาน <laughs> พี่น้องถ่ายคลิปก็จะหมดจบพวกกินข้าวปานชกมวย <laughs> บุมบัมบุมบัมเบิดอีเอ้ย อีเอ้ยลงมาบ่ทัน เบิดอีเอ้ยเอ้ยผู้ปิ้งปลา อีเอ้ยเป็นคนปิ้งปลา เมียมาเก็บเอากระตกเมียมาเก็บเอานี่เร็วๆ ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เด้อฝากเบิ่งผักส้มนี่ ฝากเบิ่งผักส้มฝากเป็นกำลังใจนี่เด้อจ้า บานาง
ให้ที่เผาจะฮักที่เผาขยัน
ผู้ได้กินติบขาวจนหักนะสู โอ้ย อย่าลืมอุดหนุนของอาหารเด้อจ้า เต็มบึ๊บ
มันหาสิกี้บ่